ว่าตาม พนมมือขึ้นสวยๆ อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ขอให้สมาธิ
ขอให้สมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงมาบังเกิดมี
จงมาบังเกิดมี
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพระพุทธเจ้า
ของข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จะตั้งสติกำหนดไว้
จะตั้งสติกำหนดไว้
ที่อารมณ์ปัจจุบัน
ที่อารมณ์ปัจจุบัน
ด้วยความไม่ประมาท
ด้วยความไม่ประมาท
นับตั้งแต่โอกาสบัดนี้
นับตั้งแต่โอกาสบัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ต่อไปมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรง ถ้าเท้าขวาทับเท้าซ้ายด้วยก็เป็นการดี เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรง นั่งให้ตรงคอคนหน้า พยายามนั่งให้ตรงคอคนหน้า แล้วก็ปิดตาเบาๆ หนูน้อยบัณฑิต ปิดตาเปิดใจ ฝึกสมาธิแต่เยาว์วัย จิตแจ่มใส ใจเบิกบาน ทุกท่าน เมื่อก่อนเราเป็นนักศึกษา แต่มาวันนี้เราเป็นนักปฏิบัติ ผู้ที่ชื่อว่า เนกขัมมนารี เนกขัมมนารีแปลว่าผู้ออกบวช ผู้หญิง เนกขัมมบุรุษ ผู้ออกบวช ผู้ถือบวชผู้ชาย ตอนนี้เราเป็น เนกขมนารี ผู้หญิง เป็นนักปฏิบัติ ในฐานะที่ เขาได้ตั้งชื่อให้เราเป็นนักปฏิบัติ เราก็ต้องตั้งใจกำหนด หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าก็กำหนดรู้ ว่าเราหายใจเข้า หายใจออก ก็กำหนดรู้ ว่าหายใจออก สามหน ร้อยหน พันหน หรือนับหนไม่ถ้วน ผู้ปฏิบัติก็ต้องใส่ใจตัวเอง สำรวจตัวเอง ดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง แล้วก็ ตักเตือนตัวเอง บัดนี้ เราได้ตั้งจิต ตั้งใจ ที่จะได้ฝึกกรรมฐาน เพื่อเพิ่มสมรรถนะ ทางจิตวิญญาณ ของตนเองให้สูงขึ้น พยายามตั้งตัวตรงๆคออย่าก้ม อกผาย ไหล่ผึ่ง หน้าตึง ตัวตั้ง หลังไม่โค้ง คอไม่ตก ยกจิตของตนให้สูง กำหนดดูอารมณ์ของตน ดูสิ ในขณะที่เรานั่งด้วยอาการสงบ สงบกาย มือของเราก็นิ่ง เท้าของเราก็นิ่ง กายของเราก็นิ่ง สงบกาย เรียกว่า กายละหุตา ความสงบกาย ความเบากาย สงบวาจา ตอนนี้เราไม่ต้องพูดจากับใคร ไม่ต้องสุงสิงกับใคร เมื่อปิดตา ปิดวาจา เหลือแต่ใจ ผู้ปฏิบัติต้องสำรวมใจ สำรวมใจ เพราะใจของเราเนี่ยมันนึก ใจของเราเนี่ยมันคิด เร็วกว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์นี่เราต้องกด โทรศัพท์สีเขียวก็ดี โทรศัพท์สีแดงก็ดี โทรศัพท์สีน้ำเงินก็ดี เราจะต้องกด กว่าจะโทรออก แต่โทรปุ๊บก็ได้ปั๊บ แต่จิตของเราเนี่ย เร็วกว่าโทรศัพท์ ท่านเรียกว่าโทรจิต โทรจิตเนี่ยมันเร็ว แป๊บเดียวก็คิดไปถึงบ้าน แป๊บเดียวก็คิดไปถึงเพื่อน แป๊บเดียวก็คิดไปถึงกิ๊ก เร็วกว่าโทรศัพท์ เรียกว่าโทรจิต เหตุนั้น ผู้ปฏิบัติ จึงต้องสำรวมกาย ให้สงบ สำรวมวาจา ให้เรียบร้อย ประการสุดท้ายคือสำรวมใจ นั่งตัวตรง ปิดตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ กำหนดดูไปที่ลมหายใจ ของตนเอง ดูอย่างเรานั่งกัน ณ สถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนถึง 400 แต่ก็ไม่มี เสียงกระแอมกระไอ ไม่มีเสียงที่จะมาให้เกิดความ วุ่นวาย พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า ให้เรา อยู่ณสถานที่นั้น เหมือนอยู่ในถ้ำ ให้เรา ทำตนให้เหมือนอยู่สถานที่นั้น เป็นสถานที่ป่า อันเงียบสงบแล้ว วันนี้จิตของ ลูกๆทุกคนก็เหมือนกัน เราทำกายของเราให้เหมือนกับอยู่ในป่าในถ้ำ สงบ แล้วใจสำคัญที่สุด พยายามดึงจิต ให้อยู่กับตัว หลายท่านกายนั่งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าจิตไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน ใจไม่ได้อยู่กับตัว ท่านเรียกว่ามันแยกกันอยู่ เมื่อเราแยกกันอยู่ระหว่างกายกับจิต เวลาบำเพ็ญสมาธิ ญาณก็ไม่เกิด คือความรู้ความเข้าใจ ความรู้สึกที่ได้ สภาวะธรรมที่มี มันก็ไม่เกิด เหตุนั้นผู้ปฏิบัติจึงต้องขวนขวาย พยายามนั่งตัวให้ตรงๆ กำหนดลมหายใจเข้าลึกๆ กำหนดลมหายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เอานะ กำหนดอีก1 นาที หลังจากนั้นก็จะได้ยืนสมาธิอีกสักนิดหนึ่ง ให้ทำความสงบอีก1 นาที หลังจากนั้นก็จะให้ยืนสมาธิอีกสักนิดหนึ่ง